กราบในตอนจบกันนะครับกับโกโคลิฟเจอร์ผมวันนี้โมจะมาสอนดูกล้องวงจรปิดในอาชีพตำรวจกับเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Emergency Response Liberty County นะครับว่ากล้องวงจรปิดมันอยู่ในห้องไหนวิธีใช้งานยังไง รู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับก็จะไปรับชมของผมผมก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้กด Subscribe นะครับทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยอย่าลืมกดด้วยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกล้องวงจรปิดตำรวจในเมืองก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนมาตามมาเลยนี่อยู่ในห้องนี้เลยนะครับ มาที่ประตูนี้ก่อน จากนั้นก็ขึ้นไปที่ชั้น2นะฮะ โอ้ยช้าๆดีวะช้าๆชิวๆนี่เลยฮะห้องกล้องวงจรปิดมันจะอยู่ในห้อง dispatch นี่เลยห้องนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมีเก้าอี้ อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งนั่งเก้าอี้ตัวไหนก็ได้นะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะเห็นไหมมันก็จะเป็นภาพอย่างนี้เลยนะครับตามภาพนี้เลยนะครับนี่เราสามารถกด next cam หรือ preview cam ได้นะครับผมเพื่อกดดูกล้องถัดไปก็ได้นะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะกล้องแป๊บแป๊บกล้องบั๊ก <laughs> ยังมีบั๊กอยู่นะฮะยังมีบั๊กอยู่ แม่งค่อยๆกดค่อยๆกดนี่ มีรถจริงๆนะฮะแบบกล้องจริงๆเลยนะฮะไม่ใช่กล้องหลอกไม่ใช่ภาพลวงตานะฮะ เฮ้ยยิงกันตรงไหนเนี่ยได้ยินเสียงปืน อ๋อมาสูงสุด เฮ้ย ทำไมมันวางมาแคมแปดวะ หรือว่ากล้องเสีย ก่อนจะมาถ่ายคลิปยังมีคนยิงกันอยู่เลยนะฮะ <laughs> นี่ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเราดูได้แทบจะเกือบทุกจุดทุกมุมเลยมั้งเนี่ยนะ นี่ แล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคนเล่นในเซิร์ฟห้องนี้มีกี่คนเนี่ยโอ้แม่ง แล้วประเด็นคือมันไม่อยู่ในกล้องมันไม่ส่องตัวนี่ด้วยอ่ะไอตัวจุด civilian spawn ด้วยโอ้เสียดายมากเลยจะส่องดูซะหน่อยแม่งว่าทำอะไรกัน เฮ้ยตำรวจจากไหนกัน อ๋อรถดับเพลิง <laughs> เปล่าไฟแดง เหี้ยหน้าทุบ เลื่อนกล้องไม่ได้นะหันกล้องไม่ได้ด้วยนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่อยู่ดูอยู่เฉยๆนะครับผมนะ นี่ไม่มีอะไรเลยแล้ว ไม่รู้ว่าคอมใครแบบไม่แรงนะมันไม่รู้มีสิทธิ์แหลกหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าจากที่ผมสังเกตมามันมีหญ้ามันนึกแบบ หญ้ากับทรัพยากรเพิ่งมาเกิดด้วยนะครับผมนะเพิ่งโหลดเนี่ยทรัพยากรเพิ่งโหลดเนี่ย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนอ้าวตำรวจ ไปทำอะไรตรงนู้นน่ะเฮ้ยแสดงว่ามีเกิดเหตุนะเนี่ย emergency แล้วเนี่ยตอนเนี้ย น่า ไปดูก่อนดิดูก่อนดิแม่งทำอะไรกัน อย่าหาเลยจังหวะนี้ส่องอยู่ I am watchdog <laughs> I'm looking for you ทำอะไรกันอยู่วะตำรวจ toxic ใส่เหรอหรือจับผู้ร้ายจริงๆ เข้าสำนักข่าว น่าจะโดน toxic แหละดูจากทรงแล้วนะ โอเคจากนั้นกดปุ่ม exit นะครับผมเพื่อออกจากกล้องวงจรนะฮะ นี่เราสามารถนั่งที่ไหนก็ได้นะครับผมโต๊ะไหนก็ได้ครับผม โต๊ะไหนก็เหมือนกันนะฮะโต๊ะไหนก็เหมือนกันนะครับนะเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะยิงกันแล้ว ในออฟฟิศนักข่าว โอ้ย นะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับนี่โต๊ะนี้ก็นั่งได้นะครับนี่ นั่งได้เหมือนกันเหมือนกันหมดทุกอย่างนะฮะเหมือนกันหมดเลยนะฮะ มีค่าเท่ากันหมดนะครับ เอาสวัสดีนักดับเพลิง <laughs> I'm looking for you <laughs> ไม่มีคนวิ่งมาวะ มันทำอะไรกันมันวะ อย่างชอบเลยเวลานั่งดูกล้องวงจรปิดเนี่ยชอบมากเลย ชนอีก <laughs> ยิงยิงยิง ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว ไอ้ตำรวจไม่สู้อ่ะตำรวจไม่สู้อ่ะอะไรวะตำรวจกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอวะ จับดิเฮ้ยจับดิ หนี <laughs> เรียบร้อยตายนะตายมีตัวเลข damage ขึ้นด้วยนะ มีตัวเลข damage ขึ้นด้วยคือมันดูได้หมดอะนะฮะมันดูได้หมดเลย นะฮะ แต่ซูมไม่ได้ด้วยแม่งเป็นกล้องวงจรปิดได้ไงวะ โอ้นึกว่าจะมาอารมณ์แบบว่า Watch Dog อะไรประมาณนี้ผมเอาประมาณนี้ โอ้เซ็งเลยอะเสียดายซูมไม่ได้นึกว่าจะมาอารมณ์แบบเกม Watch Dog นะฮะที่แบบว่าแฮกกล้องวงจรแล้วแบบ <laughs> ซูมได้อะไรประมาณนี้ นะแต่นี่ไม่ใช่แฮกครับผมอันนี้ดูกล้องวงจรปิดในสถานีตำรวจนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ sheriff นะครับว่ากล้องวงจรปิดมันอยู่ในห้องส่วนไหนนะครับในสน. Sheriff เนี่ย ไปลุยกันเลยนะแต่งตัวก่อน นี่นะฮะมันจะอยู่ในห้องนี้นะครับนี่เลยนะครับห้องนี้ มันจะนับประตู1 2 3ประตูที่3นะครับผมของฝั่งขวามือเนี่ยฝั่งขวามือนะฮะที่เราออกมานะฮะเราก็เข้าไปเลยนี่ฮะ ห้องนี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีป้ายบอกนะฮะมันไม่มีป้ายบอก ต่างจากสน.ตำรวจในเมืองนะฮะมันจะมีป้ายบอกนะครับผมแต่อันนี้ไม่มีป้ายบอก เราเข้ามาแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์อยู่4ตัวนะฮะเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม นั่งไปฟึบนี่ มีค่าเท่ากันนะครับผมมีค่าเท่ากันเอาเฮ้ยทำอะไรกันวะนะ อะไรกันเนี่ย มันน่าออกใบสั่งจริงพวกนี้ แล้วมาชนกันอีก what โอ้แต่กล้องมันยังบั๊กอยู่เลยนะ พอมาแคม พอมากล้องที่5ปุ๊บเนี่ยพอจะไปกล้องที่6มันก็แบบเอ้ยมันไม่ไปว่ะเราต้องคลิก3ครั้งนะผม ต้องคลิก3ครั้งนะเดี๋ยวคลิกย้อนก่อนแป๊บนึง 1 2 3มันถึงจะไปนะผมนะ นี่คาเมล่ามันไปโผล่คาเมล่า8เลยนะฮะ กล้องตัวที่6ไปไหนไม่รู้นะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมกล้องตัวที่9เพิ่งเห็นวะทำไมกล้องตัวที่9เพิ่งเห็นวะ what the fuck งงเลย หรือว่าเราเห็นแล้วแต่ว่าเราไม่ได้สังเกต แล้วคือประเด็นมันหมกโผล่มุมนี้ด้วย อันนี้เพิ่งมาเห็น what the fuck การเปลี่ยนกล้องแบบแรนดอมป่ะเนี่ย โอ้ในเมืองนี่แบบกล้องน้อยไปหน่อยนะบางทีนะกล้องน้อยไปหน่อยไม่ค่อยละเอียดนิดหน่อยนะ แล้วแม่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> ว่าแต่อยากให้กล้องมันหันได้อะอันเนี้ย ผมอยากมากเลยและอยากให้ซูมได้ด้วยเพื่อจะซูมดูทะเบียนด้วยอะไรประมาณเนี้ยจะได้ออกใบสั่งถูก นะฮะ จะได้ตามล่าถูกด้วย โหโรงพัก มีแค่ส่วนบ้านนอก ที่แบบพวกส่วนฟาร์มอย่างเงี้ยมีกล้องแค่อยู่2ตัวนะแต่ผมพยายามหาอีกกล้องอีกตัวนึงอ่ะมันไม่รู้มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ <laughs> มันหาไม่เจออ่ะเนี่ย มีกล้องทั้งหมด18ตัวนะฮะ แล้วแม่งซิ่งอะไรเนี่ยตำรวจเฮ้ย ใครซิ่งอะไรตรง civilian เนี่ย แต่ก็ยังสามารถมองเห็น civilian spawn ได้อยู่นะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยแหละฮะและนี่คือทั้งหมดของกล้องวงจรปิดของอาชีพตำรวจนะครับใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค to be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ